ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่น งวดประจำวันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่นงวดนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ แปด ฟัน แปด เจาะ หนึ่งห้า หนึ่งแปด ห้าแปด และ สี่แปด ชุด สี่ ตัว ห้า สี่ หนึ่ง แปด ตัวกัน ห้าหก และ ศูนย์สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำปั่นบารมีเทวดา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ